สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็ จะมาแนะนำคลิปนะครับ เกี่ยวกับเหรียญนะครับแล้วก็ เหรียญหล่อ แล้วก็วัตถุมงคลอย่างอื่นนะครับที่ไม่ใช่ พระเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรา มาชมกันเลยนะครับ ไปกันเลย นะครับก็เหรียญแรกนะครับก็จะเป็นเหรียญ พระมิ่งเมืองนะครับพระมิ่งเมืองก็คือเป็น พระพุทธรูปนะครับ คู่บ้านคู่เมืองนะครับของวัดกลางโกสุม อำเภอโกสุมพิสัยนะครับจังหวัดมหาสารคาม ก็คือ ทาง อำเภอโกสุมนะครับจะ เรียกท่านว่าพระมิ่งเมืองนะครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของ อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ซึ่ง ก็ เดี๋ยวมาฟัง ประวัตินะครับของท่านสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่ เราจะ ชมรายละเอียดนะครับของ เหรียญนะครับแล้วก็ประวัติ นะครับ ประวัติของ พระมิ่งเมืองนะครับเป็น พระพุทธรูปซึ่งสลักนะครับ ด้วยหินศิลาแลงประดิษฐานอยู่ที่ซากพัทธสีมา วัดกลางโกสุมซึ่ง ตั้งอยู่ริมแม่น้ำชีนะครับ ลักษณะเป็น พุทธรูปที่มีแค่ครึ่งท่อนบน อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอโกสุมพิสัย ไปทางทิศเหนือประมาณสามร้อยเมตร สร้างในสมัยใดไม่มีใคร ทราบ นะครับไม่ปรากฏ นะครับแต่เข้าใจว่าน่าจะสร้างในสมัยขอมเรืองอำนาจ อยู่ในแคว้น นี้นะครับอยู่ในที่ที่อำเภอโกสุมนี้เมื่อราวประมาณปีพศสอง ปีพศหนึ่งพันสามร้อยถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะครับ และ เมื่อก่อนนะครับสภาพ สถานที่ที่พระมิ่งเมือง ประดิษฐานอยู่จะเป็นโบสถ์ นะครับเป็นโบสถ์ สร้างหลังคาและ ฝาผนังนะครับ เมื่อ ช่วงยุคสมัยที่ ได้มีการเข้าไป ตรวจสอบนะครับก็มี ฝาผนังพังทลายลงมานะครับมีองค์พระประธานก็คือหลวง พ่อมิ่งเมืององค์นี้นะครับ ท่านนอนหงายอยู่ และองค์ก็ชำรุดมากแขนหักคอหักนะครับเศียรไม่สมบูรณ์ ขาก็หักนะครับเป็นท่อน เรียงรายอยู่ในป่าดงดิบ ชาวบ้านเรียกว่าพระคอกุ้นหรือพระคอกุดนะครับ ผู้คนที่ผ่านไปมา ต้องนั่งกราบไหว้เสียก่อน จึงจะรีบผ่านไปนะครับ ไม่กล้าจ้องมองท่าน และต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นายไซเกีย แซ่โค้นะครับ ซึ่งเป็นต้นตระกูลสัจพงศ์ในปัจจุบันนี้ คหบดีเชื้อสายที่มาตั้งรกรากค้าขายอยู่ในตลาด อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ได้บนบานว่า ถ้า ข้าน้อยนะครับ ไปเสี่ยงโชคที่ บ่อนอ่างปลาบึกที่จังหวัดเลย ขอให้หลวงพ่อได้โปรดช่วยให้มีโชคลาภเดินทางปลอดภัยนะครับ และจะกลับมาซ่อมแซมหลวงพ่อให้ครบองค์ จะให้เป็นสง่าราศี มิ่งขวัญแก่ลูกหลานสืบไป ดังนั้นนายไซ ยีไซกี ก็มีโชคลาภกลับมาจริงๆครับ นายไซกิ นายไซเกียนะครับนายไซเกีย กับ พระอาจารย์บุญมีวงศึกนะครับ เจ้าอาวาสวัดกลางโกสุมนะครับขณะนั้น พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรและชาวบ้านจึงได้ช่วยกันทำการปฏิสังขรณ์โดยการนำส่วนต่างๆ ขององค์พระนะครับเข้ามาต่อกันด้วยการซ่อมแซม ให้สมบูรณ์นะครับเมื่อบูรณะเสร็จ ก็ทำการแถว มีการทำพื้นที่ให้โล่งเตียนนะครับ ทำหลังคามุงด้วยสังกะสี จนในปีสองห้า สองพันห้าร้อยสอง ท่านพระครูพิชัยโกสุมพกิจนะครับเจ้าคณะอำเภอในสมัยนั้นได้เชิญชวนชาวบ้านสละทรัพย์ก่อสร้างเป็นลักษณะ มณฑป ขององค์ ครอบ องค์หลวงพ่อไว้โดย ลาดพื้นนะครับเทพื้นด้วยซีเมนต์แล้วต่อเป็นเสาคอนกรีตขึ้นมามุงหลังคาด้วยกระเบื้องและท่านเจ้าคณะอำเภอได้เสนอที่ประชุมให้ขนานนามหลวงพ่อว่าพระมิ่งเมืองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับนี่คือประวัติของ พระมิ่งเมืองนะครับ ที่ ประดิษฐานที่อำเภอโกสุมพิสัยนะครับมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญที่ หลวงปู่สอนนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับของหลวงปู่สอนนะครับ ท่านได้ เป็นผู้ที่ เคารพนับถือนะครับใน อำเภอโกสุมนะครับ โกสุมพิสัยดังนั้นจึงได้มีการจัดทำเหรียญหลวงปู่สอนนะครับ แล้วก็ หลวงปู่สอนสุนทโลท่านได้มีการ บูรณะ ปฏิสังขรณ์ พระมิ่งเมืองนะครับ ในช่วง ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ แล้วท่านก็ได้เป็นเจ้าคณะตำบลนะครับ เจ้าคณะตำบล ท่านจึงได้มาดูแล พระมิ่งเมืองนะครับ และท่านเป็นเจ้าวาด วัด บ้านหนองเหล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะขออ่านประวัติหลวงปู่สอนสุนทโล ให้พวกท่านได้ฟังกันสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูรายละเอียดเหรียญนะครับ ทั้งหมดนะครับ ครับผมหลวงปู่สอนนะครับ สุนทโลนะหรือจะเรียกท่านว่าพระสุนทรธรรมภานีนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดหนองเหล็ก และอดีตเจ้าคณะอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ จังหวัดมหาสารคาม เป็นเกจิอาจารย์ สืบสายธรรมจากหลวงปู่ศรีนะครับ ธรรมศาสตร์นะครับ วัดใต้โกสมนะครับ เกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ณ บ้านหนองเหล็ก อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เมื่ออายุครบบวชนะครับ ได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา จากนั้นได้ฝากตัวกับหลวงปู่ศรีธรรมศาสตร์ วัดใต้โกสมนะครับ อำเภอโกสุมพิสัย เพื่อศึกษาวิทยาคมต่างๆนะครับ จนท่านมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ สิริอายุได้ แปดสิบสาม ปี หกสิบสอง พรรษานะครับ วัตถุมงคลที่สุดยอดปรารถนานะครับ คือเหรียญกลมรูปเหมือนรุ่นแรก สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็เหรียญพระมิ่งเมืองปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ซึ่งท่านได้เป็นผู้จัดสร้างนะครับ เพื่อบูรณะผู้เพื่อบูรณะนะครับสถานที่ของพระมิ่งเมืองนะครับ มณฑปนะครับนะครับ เดี๋ยวนี่คือประวัติคร่าวๆของท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญกันสักเล็กน้อยนะครับอ่าก็เหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ เหรียญเล็กประมาณเหรียญหนึ่งบาท ด้านนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่สอนสุนทโล เหรียญนี้ก็จัดสร้างวันที่ ยี่สิบแปดนะครับ กรกฎาคม สองพันห้าร้อย นะครับ ผมดูแล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็รูปนี้ก็เป็นรูปท่านนะคมนะครับ เส้นก็จะมีเส้นต่างๆ สวยงามนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพระมิ่งเมืองนะครับ พระมิ่งเมือง เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับ นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชม สวัสดีครับ